สวัสดีครับวันนี้พบกับพี่ตุลย์ เดอะแชนแนล นะคะแล้ววันนี้ครับผมจะมาเล่าประวัติ Magis ใน StickWar สาม หรือ StickWar Saga ครับ Magis นะครับเป็นหัวหน้า Magikill เมื่อรบ เมื่อ เมื่อ Order Empire เข้ารบกับ Magikill และยึด Magikill ได้ Magis ก็ให้ Magikill ไปช่วยเหลือ Order Empire นะครับ และในสงครามครั้งที่สอง ทหารของ Magis ก็ได้ช่วย Order Empire เหมือนเดิมครับ จนมาถึง ขั้น สงครามครั้งที่สามหรือ StickWar สาม หรือ StickWar Saga นะครับ เมื่อ ไอริสภรรยาของคิงซาเล็กได้คลอดรัชทายาทออกมา พวกแม่ทัพก็ไม่พอใจอย่างมากรวมถึง Magis ด้วย กลัวว่า คิงซาเล็กนะครับจะให้รัชทายาท มาเป็น หัวหน้าแทน ซึ่งนะครับ Magis ก็ไม่ได้ประลองอะไรนะครับ เพราะว่าไม่มีรัชทายาทที่จะเป็นหัวหน้า Magikill ต่อไปครับ Magis เลยไปทรยศ Order Empire นะครับ และออกจาก Order Empire นะครับ แล้วไปตั้งอาณาจักรใหม่ชื่อ Voltaic Revolt จะมีพรรคพวกเป็นพวกโวไตยิก เราจะเจอ Magis นะครับ กับซิกเกิลแบร์นะครับ Magis กับซิกเกิลแบร์จะมาช่วยกันถล่ม Order Empire แต่เนื่องจากความช่วยเหลือจาก General นะครับ คือ unit แม่ทัพนั่นเอง ก็สามารถเอาชนะไปได้ครับ และ Magis ก็โดนจับตัวนะครับ และนี่นะครับผมคือประวัติของ Magis นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ